สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ริ้วขบวนรถที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนะครับ ที่เข้ามานี้คือขบวนรถด่วนพิเศษอีสานบ้านค่า ขบวนที่ ยี่สิบหก ครับ ยี่สิบหก จากหนองคาย เข้าย่าน LD นะครับ ริ้วขบวนรถเร็วครับขบวนที่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า ไปทางอุบลราชธานีนะ เอส วาย ห้าสองสามห้า นะครับ สีชมพูมาเลยนะคันนี้ ปิดท้ายด้วยของแรนะครับ บชทหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ห้องน้ำตรงกลางนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี้อยู่ที่โรงงานมักกะสันนะ วันนี้ผ่านยาวๆไม่ต้องรอสัญญาณเลยนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ขณะนี้เรียกขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบหก แปดสิบหก จากนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี ทำขบวนเข้าย่านแล้วนะครับ วันนี้ แปดหก มาแปลกนะ ปกติแล้วขบวน แปดสิบหก จะใช้เป็นรถจักร เค เอส วาย ทำขบวนนะครับ แต่ว่าวันนี้ใช้เป็นรถจักร GEA นะ หลังจากอยู่ภาคใต้มานานนะครับ เจ สี่ห้าศูนย์ ก็ได้เลิกกลับนะ กรุงเทพมหานครนะครับ ในขณะนี้ครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สี่ ขบวนรถเร็ว ขบวนที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปทางเด่นชัยออกย่านครับ วันนี้ขบวน แปดหก ได้เป็นบนปหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ โอ้บชทสองคันเลยนะครับ นั่งพัดลมชั้นที่สองนะ บชสสามคัน และปิดท้ายด้วยรถนอนแดวูจำนวนสองคันนะครับ สองคันท้ายนี้เพิ่มมาจากสุราษฎร์ธานี ยาวๆเลยนะขบวนแปดหก ด้านบนคือขบวนสิบจากเชียงใหม่นะครับ ส่วนด้านล่างขวามือนะ คือขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่สิบสี่จากเชียงใหม่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนสิบสี่นะ สิบสี่จากเชียงใหม่กำลังวิ่งเข้าย่านแล้วครับ และในจังหวะเดียวกันครับ ฝั่งนี้จังหวะเดียวกันนะครับแม่ ขบวนสี่สิบสามนะครับ สี่สิบสามปลายทางสุราษฎร์ เอส วาย ห้าสองสี่ศูนย์นะ ขบวนสิบสี่จากเชียงใหม่ ปปหหนึ่งศูนย์สามศูนย์และบนปหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะครับ ขาวจั๊วเลยนะคันนี้ โอ้โห วันนี้บนทปด้านท้ายถึงห้าคันเลยทีเดียวนะครับ และบชทสองคัน ขบวนตองหนึ่งก็ได้เคลื่อนออกไปแล้วนะครับ อื้อหือ ห้าคันเลยนะด้านท้าย เอส วาย ห้าสองสี่ศูนย์ครับ หัวขบวนสิบสี่ ส่งเลี้ยวเสร็จเดินตัวเปล่ากลับลงจากบางซื่อครับ ตอนนี้นะครับ จี เค นำริ้วขบวนรถด่วนพิเศษอุตราอ่ะ นำริ้วรถด่วนพิเศษนะครับ อีสานวัฒนาขบวนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ จากอุบลราชธานีออกมานะ ศูนย์สองสาม นำริ้วมาล้างแล้วนะครับ ริ้วขบวน ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ จากอุบลราชธานี ขบวนนี้ก็ถึงสถานีกลางแต่ตีสี่ตีห้านู่นนะ ท้ายพ้นเครื่องรางนะครับ ก็ถอยเข้าเครื่องรางต่อนะ โดยจะเริ่มล้างไล่ตั้งแต่คันสุดท้ายยันคันหน้าสุดนะครับ อื้อฮือ มุมสวยเลยนะฮะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ ริ้วขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่สิบ ขบวนที่สิบจากเชียงใหม่วิ่งเข้าย่านนะครับ ในขณะที่ด้านบนนะ ริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่ศูนย์ ขบวนที่หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ จากอุบลราชธานี เข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขบวนสิบจากเชียงใหม่ใช้เป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองศูนย์สองนำขบวนนะครับ แล้วก็แอดมินขอแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะครับ จาก ที จี เค สี่ศูนย์สองสาม ที่ดึงเลี้ยวรถนอน ซี เอ็น อาร์ เมื่อสักครู่นะ แอดมินบอกว่าเป็นขบวน ยี่สิบสี่ จากอุบลนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เป็นริ้วขบวน ยี่สิบหก ที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปนี่เองนะ เพราะริ้วขบวนรถจะสั้นๆนะครับ ขบวน ยี่สิบหก จะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คันครับ ในขณะที่ขบวนอื่นๆ อย่างเช่น ขบวน สิบ ที่เราเห็นในตอนนี้นะ ขบวน ยี่สิบสี่ ขบวน สามสิบสอง จะยาว สิบสาม คันนะครับ นี่นะ ยาวๆเลยนะ สิบสาม คัน สายสีแดงไปรังสิตนะ พุ่งทะยานขึ้นไปแล้วนะฮะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ขบวนรถเร็ว ขบวนที่ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด จากกันตังครับ เที่ยวในเวลา ห้านาฬิกาสิบนาที วิ่งเข้าย่านครับ GEA สี่ห้าห้าหก หนึ่งแปด ล่าช้ามานะครับ เนื่องจากว่ารถจักรคันเดิมนั้นชำรุดแถวห้วยยอดนะครับ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะ ก็ แปดหก ก็ชำรุดนะครับ ใช้เป็น เจ สี่ห้าห้าศูนย์ แทนจาก คิว เอส วาย ห้าสองสี่สอง เจ สี่ห้าห้าหก นะครับ วันนี้ดูใหม่มากนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ สี่สามออกไปแล้วนะ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตามเข้ามาติดๆเลยนะครับ ขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ จากอุบลราชธานี วิ่งเข้าย่านแล้วครับ ห้าสองสี่สาม นะฮะ จุดสุดท้ายนะครับ รถไฟ ทู in วัน นะ ครึ่งหนึ่งชั้นสอง ครึ่งหนึ่งชั้นสามนะครับ และ GEA สี่ห้าห้าหก หัวขบวน หนึ่งหกแปด นะครับ วิ่งกลับลงจากบางซื่อ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ